แบบนี้ที่มีคำพวกนี้ หรือน้องผีอย่างนี้ มีตัวเดียวในโลก ที่ HappyMumHappyMe cafe petfriendly vibe ดีย่านนวมินทร์ที่นอกจากจะมีน้ำหนมและอาหารที่คุณแม่ทำเองแล้ว ยังมีกล่องจุ่มและเจ้าของร้านใจดีอีก 2 ตัว ยังไม่พอชั้น 2 เนี่ยเขาจะมีเวิร์กช็อปให้ทำเสื้อด้วย เป็นเสื้อ oversize แต่เลือกใส่ได้นะ ตอนแรกเขาจะให้ใบมาแล้วก็ให้เราลองสเก็ตดูว่าอยากได้ลายแบบไหน เขาก็จะแนะนำว่าควรจะเป็นเท็กซ์มีอีโมจิได้ จะหน้าหลังหรือหน้าหลังเลยก็ได้ อ่ะ ก็เข้าทางเลยสิครับ สายไม่ชอบอะไรมากแบบเรา ลองวาดคร่าวๆก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาไปเลือกสีเลือกฟอนต์อีกทีหนึ่ง กว่าจะหาน้องผีที่จริงใจได้ยากมาก เพราะว่าน่ารักทุกตัว และถึงจุดนี้ใครที่เลือกฟอนต์เล็กเขียนยาวรายละเอียดเยอะก็จะลำบากลำบากหน่อย จากนั้นก็เอาไปวางทาบ แล้วก็ เสร็จแล้วจ้า น้องผีมาทักทาย น่ารัก ใครอยากมีเสื้อ